คนดวงเฮงถูกรางวัลยกครอบครัว มาแก้บนท้าวเวสสุวรรณวัดดอนใหญ่ ไม่พลาดส่องเลขเด็ดงวดนี้ ไปลุ้น 16 สิงหาคม 2567 วันที่ 4 สิงหาคม 2567 ที่วัดดอนใหญ่ ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี สายมูแห่กราบไหว้ขอพร พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ปู่สมเฝ้าทรัพย์ ที่อุทยาน ธรรมพญานาคราช วัดดอนใหญ่ตั้งแต่ช่วงเช้า และบางส่วนนั่งรอต่อแถว เพื่อรอให้พระครูสังฆรักษ์ สุเทพทิตพโล เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ เจิมหน้าผากเปิดทรัพย์ โชคลาภวาสนาบารมี เจิมยันสาลิกามหาเสน่ห์และยันนะมหาเศรษฐี เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัว ด้านนางสมปองโตเนียม พร้อมครอบครัวนำข้าวสาร2ถุง น้ำดื่ม4แพ็ค มาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ พร้อมเล่าว่าตนเองได้มาขอโชคท้าวเวสสุวรรณ ถูกรางวัลมาแล้ว4งวด และล่าสุด ถูกรางวัลกันยกบ้าน เพราะทุกคนเห็นว่าตนเองถูกรางวัลมาหลายงวดแล้ว จึงได้ซื้อตาม ซึ่งในแต่ละงวดก็จะได้มากบ้าง น้อยบ้าง แล้วแต่ใจที่อยากจะซื้อเท่าไหร่ วันนี้จึงได้พากันมาแก้บนดังกล่าว และได้เลข 707 ลุ้นรางวัลงวดต่อไป ส่วนนายอาทิตย์นำปั่น เดินทางจากย่านนวนคร นำข้าวสาร9ถุง น้ำแดง2แพ็ค น้ำดื่ม2แพ็ค มาแก้บนท้าวเวสสุวรรณ หลังได้โชคก้อนโตหลายหมื่นบาท และการงานราบรื่น ซึ่งตนได้ทราบข่าวจากทีวีช่องหนึ่ง ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณ ตนเองจึงเดินทางมาขอโชคกับท้าวเวสสุวรรณบ้าง ซึ่งตนเองติดปัญหาด้านการเงิน หลังจากมาขอพรไม่นาน บริษัทก็มีโอทีเข้ามา และตนเองยังถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ได้เงินมาอีกหลายหมื่นบาท จึงเชื่อว่าเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณที่ดลบันดาลให้ตามที่ขอ วันนี้จึงรีบมาแก้บน ดังกล่าว และยังได้เลข 55 จากธูปเสี่ยงทาย กลับไปลุ้นโชคงวดที่2ต่อไป